สวัสดีตอนเช้าครับเพื่อน พบกับผมเช่นเคยกับช่องเกษตรไทภูครับผม วันนี้เช้านี้นะครับ ต่างจังหวัดนะครับ บ้านเรานะครับช่วงเช้าอากาศ เริ่มหนาวแล้วนะครับ นี่จะมีสายหมอกหมอกลงนะครับ อากาศก็เริ่มเย็นขึ้นนะครับ วันนี้นะครับจะพาเพื่อนมา ใส่ปุ๋ยทุเรียนนะครับ มีเพื่อนๆสอบถามเข้ามาว่า ทุเรียนเล็ก ครับใส่ปุ๋ยยังไงนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการ ใส่ปุ๋ยทุเรียนเล็กนะครับ ขั้นแรกนะครับ ครับให้เราเตรียมนะครับ ปุ๋ยเคมีนะครับ ปุ๋ยเคมี ครับแล้วก็ช้อนแกงนะครับ นี่ นะครับเป็นปุ๋ยเคมีเป็น สูตรเสมอหรือว่า สูตรตัวหน้าสูงๆก็ได้นะครับสำหรับทุเรียนเล็กนะครับ อยู่ที่นะครับ เพื่อนๆนะครับ อยู่ที่บ้านนะครับมีปุ๋ยสูตรไหนนะครับ ก็พยายามใส่ สูตรนั้นก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้อง เปลี่ยนตามคนอื่นนะครับ ต้นไม้เขา นะครับต้องการธาตุอาหาร หลักๆนะครับ เอ็น พี เค นะครับ หลักๆที่ต้นไม้ต้องการนะครับใส่ไปเลยนะครับสูตรเสมอหรือสูตรตัวหน้าสูงๆนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมา แนะนำวิธีการใส่ปุ๋ยทุเรียนนะครับ ทุเรียนที่เราจะ ใส่นะครับต้องมีอายุสามเดือนขึ้นไปนะครับ ก่อนหน้านั้นให้เพื่อนๆรดน้ำ อย่างเดียวให้สม่ำเสมอนะครับ หลังจากทุเรียนอายุได้สามเดือนนะครับเพื่อนๆก็ สามารถใส่ปุ๋ยเคมีได้นะครับ เวลาใส่นะครับ เราก็จะดูทรงพุ่ม ของทุเรียนเรานะครับ มันลง ตรงบริเวณไหนนะครับ เราก็ใส่บริเวณนั้นหนึ่งต้นผมจะใส่อยู่สี่จุดนะครับใส่อยู่สี่จุด ทุเรียนเล็กก็หนึ่งช้อนแกงนะครับหนึ่งช้อนแกง หยิบใส่นะครับสี่จุดสี่หลุมนะครับทำเป็นหลุมนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูครับผม นี่นะครับ ทรงพุ่มนะครับทรงพุ่ม ทรงพุ่มอยู่ประมาณนี้นะครับเราก็ ขุดหลุมเลยครับขุดหลุม ลงไป ลงไปสี่จุดนะครับสี่จุด เมื่อขุดหลุมเสร็จนะครับเราก็มาตักปุ๋ยนะครับ หนึ่งช้อนแกง นี่ครับหนึ่งต้น หนึ่งต้นเราจะใส่ปุ๋ยแค่นี้นะครับหนึ่งช้อนแกง คือหลุม ที่เราจะใส่ปุ๋ยนะครับ เราก็หยิบใส่ให้เท่าๆกันนะครับ สี่หลุมครับ ใส่มาเลย หนึ่ง สอง นี่นะครับแต่ละหลุมปุ๋ยก็จะประมาณนี้นะครับ หลุมที่สองนะครับ ที่สาม ครับ หลุมที่สี่นะครับ ใส่ปุ๋ยเสร็จเราก็เอาดินกบ ดินกบไว้นะครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับ แค่นี้นะครับก็เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับการใส่ปุ๋ย เคมีสำหรับต้นทุเรียนนะครับ การใส่ปุ๋ยนะครับใส่ เดือนละหนึ่งครั้งนะครับเดือนละหนึ่งครั้ง ใส่เดือนละหนึ่งครั้งแล้วก็ รดน้ำให้ปุ๋ยละลายนะครับ เช้านี้ผมก็รดน้ำไว้แล้ว ในการรดน้ำนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ที่สองวันครั้งนะครับผมใช้น้ำสองวันครั้ง แล้วก็เอาหญ้ามา คุมโคนไว้นะครับหญ้าคุมโคนไว้นะครับ เอาหญ้ามาคุมโคนไว้นะครับเพื่อ ไม่ให้ หน้าดินแห้งนะครับ เพราะช่วง เพราะว่าช่วง สายๆนะครับอากาศจะร้อนครับหน้าดินจะแห้งไวนะครับ ทำให้รากทุเรียนของเรา เดินช้านะครับเพราะฉะนั้นเราต้อง นำ หญ้าแห้งหรือฟางนะครับมาคุม บริเวณ หน้าดินของเรา เพื่อให้ ชุ่มชื่นตลอดเวลานะครับให้รากทุเรียนของเราได้เดินไวนะครับ ถ้ามันแห้งเกินไป นะครับพืชก็ไม่ค่อยชอบนะครับต้อง แบบ ชื้นนะครับแต่ไม่แฉะนะครับชื้นแต่ไม่แฉะ นะครับชื้นแต่ไม่แฉะ รดน้ำยี่สิบนาทีกำลังดีนะครับ นี่นะครับ ให้ดู ดินนะครับ นี่ มีความชื้นประมาณนี้นะครับหน้าร้อนแล้วก็ เอาฟางเอาหญ้ามาคุมนะครับโคนไว้นะครับเพื่อให้ ต้นทุเรียนนะครับเพื่อให้ต้นทุเรียน รากของเขาเดินเดินได้ไวขึ้นนะครับ เดินได้ไวขึ้นถ้าหน้าร้อนนะครับเราให้น้ำสม่ำเสมอนะครับต้นไม้ของเราจะโตไวนะครับ จะโตไวนะครับ ได้น้ำได้ปุ๋ยครับต้นทุเรียนของเรา โตแน่นอนครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิป ครับสั้นๆนะครับพาเพื่อน มาใส่ปุ๋ยทุเรียนนะครับใส่ปุ๋ยทุเรียน ว่าใส่ยังไงควรใส่ยังไงนะครับการรดน้ำยังไงนะครับ ก็ ใส่ปุ๋ยนะครับเคมีเดือนละหนึ่งครั้งสูตรตัวหน้าสูงๆนะครับหรือสูตรเสมอ ก็ได้นะครับ เน้นที่เพื่อนๆมีอยู่บ้านก่อนนะครับปุ๋ยนะครับ สูตรเสมอหรือสูตรตัวหน้าสูงๆนะครับ เร่งยอดเร่งใบนะครับ ก็ประมาณนี้คลิปนี้ ขอบคุณนะครับ ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม นะครับใครที่รับชมแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดติดตาม ใครยังไม่ติดตามก็กดติดตามช่องเกษตรไทยภูไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ <laughs>